การมาที่กรุงเทพของเราเนี่ยเอาจริงๆเนาะเราไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมายนะคะก็คือเป็นเราเองนะที่ดื้อแล้วก็ รั้นจะมาเรียนที่กรุงเทพให้ได้เนาะเพื่อที่จะมาต่อปริญญาโทนะคะในสาขาที่ ก็เป็นสาขาภาษาไทยนั่นแหละเนาะแต่ว่าเราดูหลักสูตรนะของที่เรามาเนี่ยก็คือหลักสูตรที่เนี่ยถูกใจเรานะคะแล้วก็เราก็ลองไปเช็คดูว่าวิทยานิพนธ์ของที่นี่เนี่ยเขาทำอะไรยังไงกันแล้วเราก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างตรงจริตนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะเราก็เลยเลือกที่นี่นะคะจริงๆแล้วหลายคนก็อาจจะคิดว่าแค่จะเรียนต่อป.โทเรียนที่เดิมก็ได้นะจริงๆไม่ต้องลำบากลำบนขนาดนี้ก็ได้ชีวิตเนี่ยแต่แบบ ทำยังไงล่ะเนาะก็คือชีวิตเรา ขอให้ได้เลือกทำตามใจดีกว่านะคะก็เลยสุดท้ายก็เลยตัดสินใจมาเนาะทั้งที่จริงๆแล้วถามว่าพร้อมมากไหมก็ไม่ได้พร้อมขนาดนั้นเนาะทางบ้านก็ support เท่าที่จะทำได้นะคะแต่ว่า เอาจริงๆอ่ะก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีมากที่จะ เพียงพอที่จะ support ได้ทั้งหมดขนาดนั้นเนาะพอเรามาถึงกรุงเทพแล้วเนี่ยเราไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมคือค่าใช้จ่ายอะไรมันก็เยอะมันต่างจาก เชียงใหม่ต่างจากที่เราเคยอยู่อะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องหาอาชีพเสริมนะต้องหารายได้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะอยู่ที่นี่ไม่ได้